ไปพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลัง สิเอาน้องเพิ่นขึ้นรถแล้วเนาะ เตรียมไปโรงหมอแขวง อ่าโต
เฮ้ยใส่ที่อุ่นเลย วางโฟมเด้อ
เส้นตัวแล้ว
ร้อยไปหมดเนาะ
ร้อย
โอเค
นี่เนาะ
กดไว้แล้วเพิ่นเนี่ย ไปบ้านรถ
เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี
เปิดภาพใหม่โดยสบายดีเด้ออยู่ โดยเนาะ
คนแรกคนเจ็บอยู่ในบ่เลยอ้าย
ของนั่น
แม่เข้าไปเลย
เอา
เตรียมเขาเลยบอก
ตอนนี้รถทางไอโยดเพิ่นก็มาฮอด โรงหมอเป็นที่เยี่ยมห้อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเตรียมที่จะนำโตน้องกระแตไปโรงหมอแขวงเนาะ
ครับนี่
อ่าสบายดีเด้อ
ไอ้คนนี้ผมมาก
โอ้
โรงเรียน
นิวไปโรงเรียน
ไปเรียน
นะ
เรียนโตกัน เรียนดีกว่า
จะสำคัญต่อกัน ดีกว่า
จบเลย แบบพวกนี้ โดดไปดี
พอพอ
เราได้หลายมือก็
โอ้ไปส่ง ขอไปทางแดง
โอ้ข่าวก็
สามสิบกว่าทางแดง ก็หลักเก่า
ไปเอาบอร์ดเอาลักก้าไปนะไป
ไปใส่บอร์ดบ่
แม่มันมันมัน
มันเจ็บประตูบ่เนาะ เอาผ่าห้องเขาก็ได้
เออสบายดีเด้อยัง
ไปดีไปดี บ่โดนวะ
อาจจะบ่จืดจ้ะ
แต่ก็บ่ชื่อตัวกันตำรวจได้เนี่ย
มันบ่อินแล้วเด้
ไปทางนี้บ่
ไปโยนใช้จวดเลย จวดได้ทุกที่ซ่าได้ทุกซ่า
เอาไปเลย
นี่แหละข่าวนี่แหละประโยชน์
เอาทางนั้นบ่เออเอาทางนั้นก็ได้สนะเอายุไปไหมยุไปไหม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาทางนั้นก็ได้บ่เป็นหยังบ่บ่ให้หลายอย่าให้หลาย
อืม
ขาหักเบื้องซ้ายเด้อไอ้
ไปพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลัง สิเอาน้องเพิ่นขึ้นรถแล้วเนาะ เตรียมไปโรงหมอแขวง อ่า
เอ้ยใส่ที่อุ่นเลย
ร้อย
กดไว้แล้วเพิ่นเนี่ย เปิดบ้านรถ
งามแท้ ทั้งงามทั้งเก่งเนาะเจ้าเนาะ
ธรรมดา ธรรมดาธรรมดา
โอ้โอ้ บ่เด้อเอาเอาไปขึ้นรถเฮาบ่
ไปรถเจ้า
กระบะ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง ไปบ่อยคนไป
มีแผนนี้
นี่เนี่ยสามคน
ไปเบิ่งดูแล้วนะ
ไปเบิ่งนะ
ตีนจะตีนไป
เอามาประจำซิโน่เด้อ เองครับเองอ่ะ
หากระบะอะไรนะหัวเดียว หากระบะหัวเดียว
ให้เฮาบ่
ลอย
เงินไม่ได้ใช้น่ะ
อ๋อตัวเก่าๆก็ได้ ไป เลย
ไปไป
ไปบ่
มีแต่รถเฮาทางยาวเด้อครับ
ได้พ่อไปแล้ว
มอบให้เอ้า เจ้าดิไปใส่
ไปแล้วกันนะเนาะครับ
เจ้าบ่ครับ
บ่ มันอยู่แยกเลยเป็นแบบนี้นะ
ดู
โอเคโอเค ไปโชคดีนะวันนี้เด้อ
ไป ไปพี่น้องเลยเนาะที่ <coughs> นี่อะไรแหละพี่น้องเลยเนาะก็คือ สิว่าจังไดพี่น้อง เอ่อ มันสิฮับโบหรือบ่ฮับก็ติดตามเบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ เฮ็ เท่ากำลังที่บ่ยาวเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ จะได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าบ่ยังไงญาติพี่น้องเพิ่นก็ยังปัดทิ่มเบิดล่ะ อย่าเพิ่นละ
โอ้
แต่ครับฮู้ว่าเฮาเฮาก็บ่ได้ปะบ่ได้ทิ่มไปนะ
โดยเราก็ช่วยสุดความสามารถเนาะ
แต่ เออแต่เฮาสิเฮ็ด
ช่วยเฮ็ดสุดความสามารถนั่นแหละ
อืม ครับพอดีตรงนี้เพิ่นให้บ่ยาวครับพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อยากขับปานใดหรอก เออ เจ้าของรถบ่อยู่เลย เป็นเป็นนี่มา ก็เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าแนวใดเพิ่นสิรับหรือบ่รับทาง โรงหมอแขวงก็เนาะ ก็ แล่นนำคนน่ะพี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้แหละก็ คิดแต่ว่าเฮาก็บ่แม่นญาติพี่น้องเฮาน่ะนะพี่น้องเพิ่นยังซอยได้ส่ำนี้ก็ สังว่านํกันเนาะ พอเพิ่นปะไว้นี่ก็ ซ้ำนอนคน
ส่ำปะไว้ล้าๆเนาะ
ซ้ำปะนอนโอยๆอยู่ซื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็พยายาม เต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันอีกนิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ตัดก่อนเนาะ คุยยังไง
เอาเอกสารเข้าไปกิน
โอ้
ใบน่ะเออใบนอนใบหยัง
มีแต่หาเฮาก็มีแต่มอบค่ากินน้ำกินในเพิ่นละละเงินเฮาเอง
เท่าไหร่
คนละแสน
โอ้ โหท่านเลยเนาะเซเว่นเด้อ
เออเจ้าอย่าไปหยอดแม่
ตกมาปีนี้คือ
เอาจองเลยได้
เอาแล้วแหละหาประโยชน์แล้วเราให้บ่
เออ ให้เด้อเราได้แต่ความสามารถเราว่ะอืมพอเป็นลูกเคยเราอยู่ตอนนี้ฮะ
แต่เจ้าเหรอ มีแต่ว่าไหนๆอัน เอ่อเอาเงินให้อ้ายแล้วเนาะอ้ายเอาเท่าไหร่
แล้วแต่ได้เฮาบ่มีปัญหา
เราว่าแล้วแต่เราช่วยเหลือแล้วก็
โดยแล้วแต่ โดย
มีแต่ค่าน้ำมูกน้ำมัน
โดยใส่น้ำมูกน้ำมันรถก็พอดอกบ่หยังดอก
เนี่ย
มีแต่เพิ่นได้เอาน้ำน้องคนนั่นแหละเนาะ
อืมเดี๋ยว
ถ่ายอันนึงได้บ่ล่ะ
ได้ได้ได้ เพิ่นยังยืนยังเมีย
เพราะว่า เงินก็เป็นยังบ่มีทางผู้ใหญ่ช่วยเหลืออ้ายนะ
โดยโดยโดยเข้าใจ
อืมเฮาก็ช่วยได้แต่ส่ำนี้แหละ <laughs> ค่าอยู่ค่ากิน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่มีปัญหา
โดย
บ่ซีเรียสบ่ซีเรียส
โดย
แล้วมื้อนี้คือเย็นแต่บ่แรง
เด้พอดีได้นี่ทางบ่แฮมใช่ มาพี่โอ้ยเนาะ
ไอ้น่ะ
อืม
จักกันบ่
โอ้ยล้มตายนำกันอันนี้นะ เออ
ตะกี้อยู่ในอาสา
เนาะ
เก่าเด้นี่ ผันเปลี่ยนมา
มีแต่หาทางบ่แฮมเดินเรื่องซอยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็น ในโรงหมอนี่เรื่องผ่าตรงผ่าตัดเพิ่นก็ฮู้อยู่
พี่น้องเจ้าบ่
ฮะ
พี่น้องบ่
บ่แม่นพี่น้อง
บ่บ่
หักแพงรู้จักกัน
หมู่คู่ อาสานำกันตะกี้ผู้ใด อืมรอดล้มรอดตายมานำกันนั่นแหละว่าง่ายๆก็ได้ <laughs> เออ
ไอ้น้อง ไอ้น้องเอ้ย
เอ้าบ่าวบอยมาพี่
มาพี่มาพี่มาพี่ก่อน กำลังจะไปยืน
เราจะไปยื่นเอกสารบ่
ยืนเอายา
เอามีแต่ว่า อ่าเอาเงินค่าน้ำมันให้เพิ่นนั่นล่ะ
เอาจาก
สิว่าจังได
แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
โอ้ ให้
ห้าแสนบ่
ให้เพิ่นจักเจ็ดแสนก็ได้เจ็ดแปดแสนก็ได้
โอ้เฮ็ดหลายคนบ่
นะ
พันหนึ่งซะพันบาทอืม ก็บ่หลายดอกเพราะอ่าซอยหมู่เจ้าไป เติมน้ำมันแล้วก็ไปซอยเคสอื่นนำแน่หั้นนะ
เออ สูงเนาะปีนี้เนาะ
เจ้าอย่าไปหยอดเอาเลย
ว้าเกิบบอจะเบิ่งเกิบแล้วนี่เราสูงยังเกิบ
เออ
ปุ๋ยปุ๋ยมันราคาถูกนะช่วงนี้
บ่เห็นแต่น้อยนะไอ้หยดชื่อน้องชื่อน้ำให้น้องเพิ่นกินนะ
โอ้ ใจหลายๆเออ
ใจเอาให้อ้ายเพิ่นจัก อ่าเจ็ดแสนก็ได้ล่ะเพราะว่า ว่าง่ายๆถ้าเราจ้างโรงหมอมานี่
โอ้บ่เว้าเลย ระดับล้านห้าล้านแปด
แม่
เพราะว่าง่ายๆคือโยดก็เป็นเป็นคนซ้ำเป็นคนของเราแหละ
แม่น
แม่อยู่ในหน่วยงานทีมงานกันนะ
มีมีหยังก็
ว่าง่ายกับทีมงานเดียวกันอ้ายฮักบ่นิ้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเออเอิ้นอ้ายหอกอ้ายฮักหรือว่าพ่อเฒ่าก็ได้พี่น้องเอ้ยเออ
ถามน้องก่อนถามน้องน้องก่อน
ว่าลีได้อยู่
เออ
ดีใจอยู่กับลูกสาวเจ้าเลย
เอาความสามารถเลยเว้ยเนาะบ่ใช่ว่าน้อยน้องสร้างว่าได้เว้ย
เออ อืม อยากสละโสดยามหนาวนี่นะ
นี่ เห็นแต่น้อยบ่ได้เนาะยังแต่น้อย
แม่น
เออ
ตั้งแต่สามปี
วันนี้ก็เห็นแต่เพิ่นเข้าอาสาใหม่ๆอยู่แล้ว
บ่ซ้ำกันบ่คือเจ้า
หักจักแล้ว
เจ้าจักปี
สิบห้าสิบ สิบห้าจังได อันนี้ก็สิบเจ็ด
เออ
สิบแปดแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดแล้ว
ตัวนี้มาใหม่เนาะอาจจะเนาะ
ซ้ำกันกับบ่นิว
แม่นแม่น
เอาเนาะทางบ่นิวก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยถือว่าปลอดภัยแล้วแหละ
ก็ได้ได้อยู่นะมีแต่ว่าบ่เว้าหลายแล้วมีแต่ว่ามีหยังแล้วที่โทรหาได้นะ
โดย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  โอเคโอเคไปได้กับประสานหา
มีหยัง
ถ้ามาได้เดินทางยังกับประสานหา
จะละลายไอ้มีหยังโทรหาอ้ายเก่าเด้อเพราะว่า
แม่นแม่นแม่น โดยโดยโดยใจละลาย
ได้ได้ได้จะละลายครับไปขอบใจน้องล่ะ เป็นหยังคือยิ้ม เออจื้อ
แปลกๆยังไม่เห็นจะต้น
เจ้าแปลกๆตั้งแต่จะมาบ่เด้อ
คอยแปลกๆ
เอาแปลกๆไอ้หัวไอ้หัวโหลดนี่บ่ เออ แต่พ่อเพิ่นจะยิ้มอยู่เนาะ ยิ้มตั้งแต่อยู่โรงหมออันพุ่นน่ะ เห็นอ้ายนะบ่ได้ยิ้มหยังอันนี้วะยังมีเมียได้วะ
หัวก็หล่นหนวดก็บ่มีคิ้วก็บ่มี
ฮะ เออ
เอาอีกแล้ว
ถามประโยชน์เด้เป็นหยัง
จัว
ฮัลโหล
เป็นจัว
ครูบา
บวชนำอ้ายเด้จะบ่ได้เบิ่งบ่ เห็นเสื้อมา เพิ่นบ่เคยเห็นเมียหัวโดดเลยพี่น้อง เออ สาวได้ดิสองคนนี่เนาะ
สาวอยู่กันนั่นแหละอยากจีบอยู่
นี่ นี่กับผู้ว่าสองคนนี่
ว่าให้เรามีอนาคต
โอ้มาเจ้ามีอนาคตบ่ล่ะ
บ่อยากให้มือเรามาถึงเลือดน้ำเฮา
เจ้าไปเห็นหยังมาจังว่าบ่เมีย
เออคือว่านั่นเนาะ
บ่อยากถือเลือด อู้ยข่อยกิ้งเกือบแล้วข่อย
น้องนิวเด้เคยอยู่อาสากันแม่นบ่
แม่น
เคยอยู่ในกู้ภัยกันเจ้าอยู่แล้ว เราจักปีแล้วล่ะ
ฮะ
จักปีแล้ว
สิบแปด
มาพี่กว่าใครว่าสิเว้ากะ
เอาบ่โอ้ยแฮงมักแล้ว
เออ หยอกได้ได้พอแล้วให้ได้
เออบ่เป็นหยังดอก
เออ จักปี
เอาบ่อายุบ่
เออ
สิบแปด
สิบแปด
อ่า
อ่า
เจ็ดสิบแปดคือกัน
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
พอรุ่นได้เนาะ
ได้อยู่ สามปีหนึ่งได้อยู่
สามปีหนึ่งเลยอยู่ หากมาบ่เจ้าคือหาเห็น
เฮา
แม่
เฮามาอยู่ในสี่เดือนเฮาก็ออกไปเฮ็ดเวียกสองเดือนแล้วก็เฮาก็เข้ามาใหม่
เป็นอะไรน้องมา มาเห็นอัน
เป็นจิตใจแนวใดคือว่ามัก
แบบว่าถามความรู้สึกของน้องก่อนนะว่า ย่านเลือดบ่
บ่ธรรมดา
โอ้มาเห็ดปานนี้เลยอ้าย
บ่สิถาม เอ่อแรกๆกันนะน้องย่านบ่หรือว่า
บ่แรกๆก็บ่ได้ย้านความรู้สึกธรรมดามีแต่อันเคสแรกตื่นเต้น เพราะว่าบ่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่าถามญาติบ่ก็บ่ได้ย้านธรรมดา
เออ อันเจ้าได้
บ่ย้าน
บ่ย่านเนาะ เพราะว่า
กินแล้ว
แรกๆเลยใช่เนาะ
แรกๆก็ปกติ
แต่เพราะว่าเพราะว่าไอ้เคยถามไอ้โยชน์ได้โยชน์ว่าแรกๆอีหลีก็ย่านเราอะ
แม่
แรกๆอีหลีเออแรกๆอีหลี
แรกๆเขาก็ย่านเขานะ
แม่โอเค
ก็ย่านเราอะ
เพราะว่าเคสแรกเขานี่คือเคสคนตายเลย
คือกัน
เจ็ดศูนย์
เพราะว่า เราเคยถามได้ไอ้โยชน์น่ะว่าแรกๆก็ย่านคือกันเราอะ
ยาก
อ่าทาง อ้ายๆเพิ่นเนี่ยไปเปิดหน้าเบิ่งว่าโอ้ย
แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดมามันชินเลยเฮ็ด
แม่
เจอทุกรูปแบบแล้วเราอะ
กลายเป็นกลายเป็นชำนาญแทน
นี่ก็
จากญาติเป็นชำนาญเอา เห็นเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยความย่านหายออก
เออ บ่คือน้องเพิ่นนี่แบบเป็นอาสาเพิ่นก็บ่ได้มีเงินนำเงินเดือนแล้วว่ะ
แม่บ่มี
เป็นอาสาไปนำอ้าย เนาะ มื้อนี้เอารถคันนี้มาเนาะ
แม่
อันนี้สำหรับรถโรงพยาบาลบ่เกี่ยวกับมากับโรงพยาบาลบ่
บ่บ่ไปได้เบิดทุกคัน สะดวกคันใดไป
เห็นว่าคันนี้สิลุยหลายกว่าไปง่าย
ผมไปมันน้อยมันสอดแทรกไปไวกว่า คันลำใหญ่คันตัวนั้นก็ยาว
ทีมงานทั้งเบิดมีจักคนน่ะ
สิบเอ็ดนี่นี่นะ สิบเอ็ดคน
สิซ้ำทีมงานเรากันเด้เนาะ
สิบเอ็ดผู้อยู่ทีมอยู่ทีมไปนะมันต้องสลับทีม
เออ
บ่ซั่นมันสิบ่ทัน
ป้าสามีแต่นั้นแล้วอย่ามาเสียเวลาเวลาเจ้าอย่าว่าเจ้าน่ะมีเคสเพราะว่าเราก็
โดยโดยโดย
อ่าเฮ็ดนำคนช่วยเหลือสังคมคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เหิงบ่ได้ว่างก็กินข้าวก็ได้ปะคำข้าวกันให้เรากันนี่
โดย โดยโดย แม่ นี่ก็ทิม
เอียงตั้งไห้ที่มาทำกัน
ทิมตัวเฟ้อได้เมื่อกี้ทิมตัวเฟ้อมาเลยไป
บ่ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อเด้อขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเนาะโดยๆไป
โดยโดยโดยอยู่นี่แม่ขอบใจหลายๆโดยโดยโดย ไปครับ
ก่อนก่อนจะไปก็ขอเฟซก่อนก่อนนี่
อ่าๆแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้าเนาะเจ้าจัดการเองนะบ่เกี่ยวกับอ้าย เออเอาเริ่มเริ่ม
ไปจี้กล้องมาเด้อ
เจ้าเจ้าเด้อ เออบ่เป็นหยังเอาเลยโอเคโอเค
อายได้ อืม
เออ มีแต่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งฟังเบิ่งนำ
ประโยชน์ เคยได้ไหม
อ่า
เอาแล้วแต่ความสามารถเจ้าได้
ว่าน้องเพิ่นได้ใดเนาะเดี๋ยวถามเพิ่มเติมครับ
เราบ่รอเราก็สิเอา
อ่า ตรวจสอบไปหลายๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยเท่าที่เราซอยได้ที่สุดพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ เอาเพิ่นมาพาลงผ่าตัดแล้วก็มีพี่น้องเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามอยู่โรงหมอแขวงก็ได้คือกันพี่น้องยินดีสิมาด้วยตนเองบ่หรือว่าจั่งใดก็ได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เออพี่น้องเอ้าขอบคุณขอบคุณพี่น้องไว้ทางว่ากันเนาะอย่างน้อยก็มาฮอดแล้วมีแพทย์มีหมอก็สิมีเพิ่นก็ลงดำเนินการเรื่อง สิผ่าตัดหรือบ่ผ่าตัดถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามอาการน้องต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรง